อ่ะปาโต้จะกลับบ้านแล้วเหรอครับ ครับอ่ะสวัสดียายตาด้วยสวัสดีตา
จะกลับบ้านแล้วบ่กลับบ้านแล้วบ่
บ๊ายบายจุ๊บตาด้วยจุ๊บตาหน่อยหอม
บ๊ายบายบ๊ายบาย เดี๋ยวอย่าพึ่ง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 
เอา กระจกลงก่อนอ่ะไปให้ตากอดก่อนเร็ว
กอดกอดเร็วเร็วเร็วกอดหอมแก้มหน่อย
ให้ตากอดก่อน อ่ะจุ๊บตาคืนด้วยเหรอจุ๊บคืนด้วย
อ่ะ จุ๊บคืนด้วยจุ๊บคืนด้วย
ไม่ได้ไปนะ
จุ๊บคืนเร็วเร็วเร็วจุ๊บคืนโอ้
อ่ะบ๊ายบาย
ย
อ่ะบ๊ายบายยายอ่ะ
เห็นปะ
โต
ไม่ได้กลับนะ
ถ้าไม่ทำไม่ได้กลับ
อ่ะย่าก่อนเดี๋ยวเรามา มาลามา
เจ้า
อ่ะบ๊ายบายยายบ๊ายบายยาย
บาย
แม่ปน
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
อ่ะจุ๊บตาใหม่นะกอดตาหน่อยเลยไม่พากลับนะอ่ะจุ๊บจุ๊บตาตาไม่เอาหรอกอ่ะ ตาไม่เอาหรอกอ่ะบ๊ายบายยกมือบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายโชคดี
บ๊ายบายเดี๋ยวมาหาใหม่นะคร
ปลอดภัยันะปลอดภัย
บ เดี๋ยวมาหาใหม่บอกยายด้วยบ๊ายบายตาบ๊ายบายตา
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย นู่นบ๊ายบายอีกบ๊ายบาย
เดี๋ยวพาไปไม่งั้นไม่พาไปนะ
ไม่ได้ไปหรอกโอ้ พูดยาก
ตัวเอาไหมตัวเอาไหมบ๊ายบายไหม
เอาไปเลยถึงห้าอ่ะบ๊ายบา
บา
ย
ยบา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 ย
บ๊ายบายอ่ะมองยายมองยายด้วย บ๊ายบายจุ๊บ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 ทางนี้จุ๊บทางพี่
ทางนี้ทางนี้
จุ๊บทางพี่ โอ้ยพวกถือกล่องมาแม่ ไปละไปละ อ่ะหนึ่งตาใหม่แล้วบ๊ายบายนะบ๊ายบาย บ๊ายบายบ่ได้แม่บ่พาออกก็ดีบ่บ๊ายบายนะแม่พาในคลิปบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย ไหนเห็นไหมบ๊ายบาย
ไปเร็วไปแล้ว
เอ้า